มาแล้วครับ มื้อนี้มาครบมาครบทีมแล้วทีนี้เทิงทีมอ้ายเนาะครับ พี่นุกพี่อ้ำพี่เก่งนะครับ พี่ออนิว คนน้อยแล้วก็น้องแก้มน้องแก้ม ติดใจ เล่นสไลเดอร์ว่างั้นอยากไปเล่นอีกเด้อนี่ พอดีอ้ายมานะครับ พาอ้ายไปเล่น อย่ากรี๊ดดังเลยเด้อ อย่ากรี๊ดดัง
ตั้งอ่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อย่า อย่ากรี๊ด
ห่างนี้สองกิโล อร่อยมาก
กรุณาอย่ากรี๊ดดังเกิน
ขนมจีนห้อยขา
อุ้มเอาเลยนั่นกังฟู อุ้มเอาอุ้มเอา อ้าวพาพ่อพามาเบิ่งเล่นสไลเดอร์
เหลือยังไม่ได้ถ่ายเลย
โอ้นะครับผม ลงมานะครับ พูดนะครับนั่ง นั่งไอ้เครื่องเล่นสไลเดอร์ลงไปแล้วโอ้ยไปฮอดพู้น มาแล้วก็ย่างขึ้นมานะครับเดินขึ้นมา อาสองสาวน้อยตาฮักแท้ อ๋อครับคนก็หลายๆนะครับ อื้อไปแล้ว เสียงกรี๊ดแต่นั่นล่ะครับผม
เล่นดีกว่า
หือ ฮะ แม่นจะไปอยู่ ไป
กังฟูนะ
มาฟูมาลูกมาให้พ่อหอบเอามา
ไปอยู่กับป๊าป๊าก่อน
ไปเดี๋ยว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 อุ้มอุ้ม ไป กังฟูไปเก่งปะ โอ้ยผมเล่น เออกังฟู ไปท่าเบิ่งอั่นคนน้อยนะครับ เบิ่งคนน้อยกับอ้าย เล่นสไลเดอร์ <chuckles> ไปไปท่าเบิ่งเพิ่นกรี๊ดนะครับ อา เนี่ยตรงเนินเนี่ยพอดีไปท่าเบิ่งตอนเพิ่นกรี๊ดอยู่ตรงเนินนี่ <laughs> ได้ยินแต่เสียงกรี๊ดแล้วทางนั้น โอ้สวนดอกไม้สวยๆเลยครับ ไฮเดรนเยียคาเฟ่ มาชมเลยนะครับผมมาชมมาเที่ยวเลยนะครับเขาอ้อเขาค้อเขาค้อนะครับ อ๋อ <laughs> มาถาเอาอยู่ช็อตนี่วะเนาะมาถาเอาช็อตเพิ่น
ของเรารู้สึกจะแปด แดกของแพง
แม่นบ่นั่น แม่นบ่เอ้าแม่นคนน้อยบ่นั่น
ไม่ใช่
บ่แม่นบ่แม่นนี่จะจะหลายคิวอยู่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
อ่ามาฟังเสียงกรี๊ด
เดือน เดือนนี้จะได้ เดือนนี้จะได้ค่านี้แล้ว
เอาเอานี่
เดือนนี้จะได้ค่า YouTube แล้วพ่อ
นี่นี่นี่ช็อตนี่เสียงกรี๊ดนี่ช็อตนี่
คลิปต่อไปจะไปถ่ายพี่ๆครับ
มินลอย
พี่พี่
อืม
พี่อ้ำพี่ออนิว พี่แก้ม พี่อาแพงนะครับ
มาแล้ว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 แม่นบ่นั่น
โมเมน
บ่แม่นบ่แม่น มาแล้วครับกำลังขึ้นนั่งแล้วนาน พี่อ้ำนะครับพี่อ้ำพี่เกอร์พี่อ้ำพี่เกอร์นะครับพ่อน้อยพี่นิวแก้มนะครับ อ่า แล้วฟังเสียงกรี๊ดผู้ใดสิกรี๊ดดังกว่าหมู่นะครับ <laughs> เออรถใส่สไลด์สไลด์เก็บกันนั่นเพิ่นน่ะ มาแล้ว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 
มาแล้ว พี่อาแพงมาแล้ว <laughs>
ฟังเสียงกรี๊ด เที่ยวเรียกเพิ่นกรี๊ดว่าซั่นเที่ยวเรียก มันไปเบิ่งภาพสวยๆเพิ่นเอาภาพสวยๆให้ อ่าอุ้มลูกน้องผู้ละตัว อุ้มลูกผู้ละนี่ ผู้ใดกรี๊ดดังกว่าหมู่
ที่แหลนหลุด
ผู้ใดกรี๊ดดังกว่าหมู่กัน
มา
ไอ้ลูก
มาติดตามมัน
ไอ้นุกว่าอ๋อไอ้นุกคือดังกรี๊ดกว่าหมู่
ไม่เอาแล้วนะ ย่าน
ย่านวะนะ
บสัญญาจะรุดโบกออกไปจาก
อ่ามีภาพสวยๆ เสร็จละ นี่มาฝาก
โอ้ยเด็กหน่อย
เอา เอานี่ไม่เอาเด็กน้อยเอา ชินแล้ว
เด็กหน่อยเขากับบ่คิด
ชินแล้วชินแล้ว
ซุ่มนี่ห้องตายไปไว้อยู่
ว้าว ปันปัน
พูดแต่ในห้อง
กังฟู
แม่รอบรอบจะมันเกิด
หอนแดดแล้ว
แต่ว่ามันหกรอบเลย
แม่นมันรอลูก
เราเก็บตองรู้ทางมากัน
สนุกไหม สนุกไหม เอาอีกวะ
เอากับกู
เอาคือลงทานั่น คือลงทาผู้ให้
ลงดาว
ลงกีฬาแค่
มาเร็ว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 
หัว
ไอ้เกอร์คืออาปากกว้างเดียว
แก้มแม่
เอาเอาลูก
หน้าผาก หัวโดดเลย
ไอ้หนึ่งร้อยบาทได้หมดทุกภาพเลยครับ พี่ add ไลน์ยัง พี่ add ไลน์จับจับให้ผม
เย็บแต่ปาก
เพิ่นบอกว่าใส่แว่นแล้วเพิ่นมาใส่แว่นแล้วสิรอด
บอลลงบอลลงมาวิผู้ใดครับแต่คนหัวเลยแล้วสั่นว่าหน้ามาพิษเลย
อ่านะครับ อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผมนะครับ
ไม่ได้ซ้อมอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับวันนี้เป็นวันพักไม่ใช่งานนะครับมาเที่ยวพักผ่อนก่อนเลยงาน ว้าว ให้เยี่ยมต่อไป เจอกันครับสวัสดีครับ